สวัสดีค่ะ ชื่อชนิดพักทั้งจันทร์ค่ะ จบจากสาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะ ค่ะ เริ่มศึกษาปีการศึกษา 2556 ค่ะ แล้วจบการศึกษาปี 2560 ค่ะ เป็นนิเทศศาสตร์รุ่นแรกค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรียนจบค่ะ ก็งานแรกเลยที่ทำก็คือทำงานอยู่ที่ท่าอากาศยานสกลนครค่ะ ทำงานภาคพื้นดินค่ะ แนะนำผู้โดยสารต่างๆค่ะในสำหรับก่อนที่จะขึ้นเครื่องแล้วก็ลงจากเครื่อง แล้วต่อมานะคะก็มาเป็นงานทำอยู่ที่บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงค่ะ ทำในตำแหน่งของ junior sales ค่ะ นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการมาทำงานประจำตอนนี้งานปัจจุบันตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่บริษัทไทยไชนีสซีเมนต์จำกัดค่ะ เป็นผู้จัดการดูแลฝ่ายจังหวัดสกลนครแล้วก็นครพนมค่ะ สำหรับหน้าที่การทำงานในปัจจุบันก็เราจะดูแลทั้งการขนส่งค่ะ ระหว่างประเทศเลยทั้งทางฝั่งลาวข้ามมาฝั่งไทยค่ะ แล้วก็ดูแลทั้งเรื่องของบุคลากรต่างๆ ในบริษัท การขายการโฆษณาต่างๆ ก็ตอนนี้ก็ดูแลทุกอย่างในทางของฝั่ง2จังหวัดเลยทั้งสกลนครแล้วก็นครพนมค่ะ เป็นการจัดการการขยายตลาดไปเพิ่มเติมด้วย ค่ะในขณะนี้ที่เราทำงานกับบริษัทไทยไชนีสซีเมนต์จำกัดค่ะ เราก็ได้มีกิจกรรมค่ะ ที่เปิดโอกาสให้กับนักศึกษา ซึ่งเราก็ได้มีมาเครือกันกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะ รับนักศึกษาจบใหม่แล้วก็ได้ เปิดรับนักศึกษาเข้ามาฝึกงานกับทางบริษัทเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อปีที่แล้วเราก็ได้เข้ามาติดต่อกับภาควิชาของคณะอุตสาหกรรมค่ะ ก็ได้น้องมาจากวิชาสาขาวิศวกรรมโยธา ซึ่งเราเปิดรับเปิดโอกาสให้น้องจบใหม่ได้มาร่วมงานกับเรา ตอนนี้ก็มาเป็นผู้ช่วยของเราค่ะ ก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับด้านเทคนิคของปูน ซึ่งเราก็เล็งเห็นศักยภาพของนักศึกษาที่จะได้มาพัฒนาบริษัทช่วยกันกับเรา แล้วก็สำหรับยังบริษัทเราเองยังมีกิจกรรมที่ นำปูนนะคะมาให้นักศึกษาค่ะนำปูนซีเมนต์มาให้นักศึกษาได้ใช้ในการเรียนการสอนนะคะเมื่อปีที่แล้วเราก็มีส่งปูนมาให้ทาง คณะได้ทดลองใช้แล้วก็ได้ทำกิจกรรมกันค่ะ สำหรับความรู้สึกที่ได้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นของคณะวิทยาการจัดการค่ะเราก็มีความรู้สึกปลื้มแล้วก็ยินดีใจมากๆที่ทางมหาวิทยาลัยและทางคณะยังนึกถึงแล้วก็เล็งเห็นถึงความสามารถของเราถึงแม้ว่าเราจะจบ การศึกษามาได้สักระยะใหญ่ๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังมีนึกถึงกันอยู่แล้วก็มองเห็นความสามารถณปัจจุบันของเราที่ยังพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ ในขณะที่เรียนสาขาวิชานิเทศศาสตร์เราจะเรียนด้านการสื่อวิทยุและโทรทัศน์ค่ะก็ในขณะที่เรียนก็จะมีสาขาวิชาที่เราได้ใช้เลยก็คือทั้งผู้ประกาศข่าวทั้งการตัดต่อการทำการตลาดการโฆษณาต่างๆค่ะ สำหรับกิจกรรมที่ทำในขณะที่เรียนในระดับสาขาและระดับคณะนะคะเราก็มีกิจกรรมทั้ง ด้วยความเราเป็นหัวหน้าห้องค่ะก็เลยจะมีหลากหลายกิจกรรมให้ได้ทำทั้งการเข้าร่วมการประกวดการอบรมต่างๆแล้วก็มีการประกวดที่สำคัญก็จะเป็นการประกวดเส้นทางสู่ดวงดาวที่เราได้รับรางวัลชมเชยโดยการเข้าไป ประกวดการเป็นผู้ประกาศข่าวค่ะแล้วก็อีก กิจกรรมหนึ่งก็เป็นกิจกรรมจากทางดรีมอีสานค่ะแล้วก็มีกิจกรรมการเขียนบทเราก็ได้รับรางวัลชมเชยจากการเขียนบทในกิจกรรมดรีมอีสานเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมในระดับมหาวิทยาลัยนะคะเราก็มีกิจกรรมกับทางศูนย์ภาษาค่ะศิลปะและวัฒนธรรมซึ่งเราก็ได้เข้าร่วมการ เฉลิมฉลองของวันของพระธาตุภูเพกงานอรดีมายาค่ะก็ได้ไปร่วมรำค่ะที่วัดพระธาตุภูเพกค่ะแล้วก็อีกหนึ่งงานก็เป็นงานวันแห่งความยินดีค่ะเราได้ทำหน้าที่พิธีกรให้กับรายการวันแห่งความยินดีในวันรับพระราชทานปริญญาบัตรของ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครในของภาคอีสานค่ะ นอกจากนี้ค่ะเรายังมีกิจกรรมของสาขาค่ะเป็นกิจกรรมละครเวที ซึ่งเราจะทำใน การศึกษาชั้นปีที่ 4 ชื่อเรื่องละครเวทีลั่นทมสีเลือดค่ะเรารับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินการวันนั้นค่ะแล้วก็ต่อมายังมีกิจกรรมค่ะของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเป็นกิจกรรมนิทรรศการบัวบาทยาตราซึ่งเป็นการแสดงนิทรรศการค่ะ พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะเราก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานวันนั้นเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับในขณะที่เรียนนะคะมหาวิทยาลัยก็เปิดโอกาสให้เราทั้งเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมไปด้วยทำให้เราได้ฝึกฝนตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองซึ่งในช่วงที่ทำกิจกรรมค่ะเราก็จะได้พูดคุยทั้งกับอาจารย์ได้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนอกเหนือจากห้องเรียนแล้วตัวเราก็ได้นำมาใช้จริงเราก็มีการรับงานข้างนอกบ้างในขณะที่เรียนค่ะเราก็รับจ็อบเป็นพิธีกรงานเล็กๆน้อยๆค่ะของทางจังหวัดบ้างหรือรับงานพิธีกรของ เช่นงานแต่งหรืออะไรประมาณนี้ค่ะเราก็จะได้ฝึกฝนความกล้าแสดงออกแล้วก็ฝึกวินัยในตัวเองสำหรับการที่จะเริ่มทำงานจริงหลังจากเรียนจบค่ะ สิ่งแรกเลยที่ได้เราได้ใช้ความรู้ในสาขาที่เรียนตอนนี้เต็มๆเลยค่ะสำหรับการใช้ใน การทำงานจริง เพราะว่าช่วงนี้โซเชียลก็จำเป็นมากๆเลยสำหรับเรา งานการตลาดก็เกี่ยวข้องงานสื่อสารนี้ได้เต็มๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับในเรื่องของ มิตรภาพของเพื่อนๆช่วง ตอนในขณะที่เรียนเราก็มีการทำกิจกรรมร่วมกันต่างๆทำให้ตอนนี้เราก็ยังสนิทสนมกันอยู่และมี connection ในการทำงานเพิ่มมากขึ้น แล้วก็สำหรับอาจารย์แล้วก็น่ารักกับเรามากๆเลยค่ะ เรียนจบมาเราก็ยังได้ติดต่อสื่อสารกับอาจารย์ พูดคุยสอบถามในเรื่องของความรู้เพิ่มเติม การแนะนำการใช้ วิชาความรู้มาร่วมกันกับงานของเราอีกด้วยค่ะ ก็รู้สึกแบบ ได้มาเต็มๆจริงๆค่ะกับภาควิชานี้กับการทำงานของเราตอนนี้ เพราะว่าเหมาะกับการทำการตลาดการทำงานได้พัฒนาศักยภาพเราเพิ่มขึ้นมากเลยค่ะ ค่ะก็สุดท้ายแล้วก็ขอฝากข้อคิดนะคะให้กับน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ค่ะการตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนหรือการทำงานอยากให้ตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนก็ได้นะคะอันนี้แอบแนะนำทริคของตัวพี่เองแล้วกันนะคะก็เราสามารถทำ challenge ตัวเองได้ในแต่ละปีเช่นไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักหรือการอ่านหนังสือตัวเองเนี่ยค่ะจะเขียนไว้เลยว่าปีหนึ่งเราจะทำอะไรไว้บ้างแล้วพอครบ1ปีอาจจะเป็นปีใหม่อะไรเงี้ยเราก็ลองมาเช็คตัวเองดูนะคะว่าทำได้ครบตามเป้าหมายที่เราตั้งกำหนดไว้ไหมนะคะก็ถือว่าเป็นการแอบกดดันตัวเองเพื่อให้มีวินัยในตัวเองแล้วจะได้ไปสู่เป้าหมายให้ได้เร็วขึ้นค่ะ